สวัสดีค่ะ Love Random วันนี้นะคะ เรามาดูดวงนะความรักปักหลังนะคะของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนับแบบไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ มาไวเพราะว่าจะอัดคลิปวันละหนึ่งคลิปก็น่าจะพอเนาะโอเค โอเคมาต่อกันนะคะ อ่าขอดูพลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะ ว่าตอนนี้นะคะ คุณเป็นยังไงบ้างเนาะ สิบเหรียญ เก้าดาบ <laughs> เหมือนจะดี แล้วก็ The Devil นะคะ โอเค พลังงานของคุณนะเหมือนจะดีแล้วนะคะ หรือว่าน่าชื่นอกตรมนะ คือแบบภาพลักษณ์ภายนอกดู ดูเพียบพร้อมดูมีทุกอย่างนะ คุณดูมีความสุขในเรื่องการเงินการงานนะคะ ความรัก นะ คือแบบดูดีมาก แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย ก็ยังคงคิด นะก็ยังมีเรื่องให้กังวลอยู่นะคะ เรื่องเอ่อนี่แหละ The Devil ก็หมายถึงว่าการ ยึดมั่นการผูกติดนะคะ การคิดถึงใครสักคนมากๆ การที่คุณไม่สามารถที่จะ ตัดใจหรือออกจาก ความสัมพันธ์ที่มันผูกมัดผูกพันมา มาก่อนหน้านี้ได้นะคะ ต่อให้แบบ อย่างที่บอกว่า น่าชื่นอกตรมคำนี้น่าจะเหมาะกับชาวธาตุดินนะคะ คราวนี้ขอดู พลังงานของคุณกับเขาคนนั้นนะคะ ว่าเชื่อมต่อกันในลักษณะไหนตอนนี้นะ The Lover นะคะ ยังไงอะ อ้า มันเกือบจะดีอยู่แล้วแก The Lover อะมันเกือบจะดีอยู่แล้ว แต่ว่าเจ็ดดาบออกมาสินะ โอเคค่ะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่รักอะรักกันจริงๆแหละนะ แต่ว่าเป็น มันไม่ถูก วิธีนะคะ เพราะว่าเจ็ดดาบเนี่ย ไพ่ของเจ็ดดาบเนี่ย คือการทำอะไรแบบไม่เปิดเผยไม่ชัดเจน ทำ ไม่ตามกฎตามธรรมเนียมนะคะ คือทั้งๆที่ไพ่ The Lover เป็นไพ่คู่รักที่ดีมากนะคะ อาจจะหมายถึงว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความผูกพันในลักษณะของ คู่กันอยู่ คือ คือมันมีความแบบ รักกันอะอะไรอย่างเงี้ย ต่างยังคงเห็นคุณค่าของกันและกันอยู่ไม่เขาก็คุณ แต่มันเป็นรักที่ต้องห้ามนะคะ เจ็ดดาบเนี่ย แอบทำแอบคบกันไง นะ โอเค ทีนี้มาดูกันว่า ปักหลังเดือนมีนานี้นะคะ ความสัมพันธ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เดท <laughs> ไพ่เดทมา อ่า Temperance นะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย sorry sorry ตกออกมาเยอะเลย sorry sorry Death แล้วก็ Temperance มานะ The Hermit นะคะ อ่า เดี๋ยวขยาย Temperance ก่อนนะคะ The Moon นะ โอเค คือ ไพ่เดธเนี่ยเป็นไพ่ของการจบแบบบริบูรณ์นะคะ ถามว่ามันเป็นการเริ่มต้นได้ไหมได้ แต่ต้องเข้าใจว่าคนเราเนี่ยนะ แล้วที่จะตีความอย่างนี้ เดธคือการความตายการจบการเริ่มใหม่ แต่ไม่เหมือนเดิมแล้ว มันไม่มีใครที่เสียชีวิต เออ ที่แบบว่าตุยไปแล้วอะ เกิดมาเป็นคนเดิม มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง นึกออกไหมคะ ต่อให้จะเป็นจิตดวงเดิมก็ตาม แต่ชีวิตเปลี่ยน เพราะฉะนั้นในเดือนมีนานี้นะคะ คุณจะได้ได้เจออะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิม ทุกอย่างที่คุณเคยเจอมันจะเปลี่ยนไป เพราะไพ่เดธเป็นไพ่ใบแรกของแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ แล้วบวกมากับ Temperance เนี่ยค่ะ ความเป็น The Moon ตอนนี้ขยาย The Moon นี่คือความกังวล ความไม่ชัดเจน ความเป็นทุกข์นะคะ มัน มันเป็นส่วนขยายของ Temperance เนี่ยหมายถึงว่า คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น อะไรหลายๆอย่างมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปละนะคะ มันจะไม่ มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เขาอาจจะไม่ทำอะไรเหมือนเดิม หรือคุณน่ะจะไม่รู้สึกเหมือนเดิมกับคนคนนี้ นะ หรือคุณจะเข้าใจโลกได้มากขึ้น เพราะว่ามี The Hermit เข้ามาด้วย The Hermit ก็คือเป็นไพ่พระฤาษี นะคะ คุณอาจจะไม่ได้คุยกับเขา คุยกันน้อย อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะ แต่ว่า เพื่อให้มันเป็นไปในทิศทางที่มัน work นึกออกไหมคะ เออ แล้วยังไงต่อ เรามีเวลาเยอะ เรามีเวลาเยอะนะคะ ไม่ต้องกังวล Eight of Cups นะคะ ยินดีด้วย คุณอาจจะได้พบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนที่ถูกใจรักใหม่นะคะ เกิดขึ้นนะในปักหลังนี้ โอ้ นี่ก็เป็นหกดาบนะคะ หกดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการ move on ที่ดีมากๆนะคะ ใบหนึ่งเลยนะ อ่า คือ มันจะ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วอะ โดยที่รู้สึกว่าคุณกับ กับอะไรที่เป็นอดีตของคุณน่ะ คุณจะไปข้างหน้าได้นะคะ หรือเขาเองก็จะ ทำตัวเปลี่ยนไปจากเดิม ไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรกับคุณไว้ก็ตาม แต่ต่อไปนี้เขาจะเปลี่ยน เขาอาจจะเปลี่ยนวิธีนะคะ ก็ได้นะ คือคุณจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว อู้ แปดถ้วย เห็นไหม ว่ามันจะมีคนที่หายไปจากชีวิตคุณ นะคะ เขาอาจจะ หรือคุณอาจจะ ไม่เอาแล้วนะคะ คือแบบเออช่างมันเถอะ ฉัน ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ต่อให้จะยังรักอยู่ แปดถ้วยความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ถูกเคลียร์ก็ได้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ถูกเคลียร์ หรือยังคงมีอะไรที่ติดค้างใจคนอยู่ หรือติดค้างใจเขาอยู่ แต่เลือกที่จะไม่ฟังแล้ว ไม่ต้องเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย นะ อดีตจะจบ นะคะ และความสัมพันธ์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะ คือมองเห็นการ move on มองเห็นใครสักคนออก ออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่คุณก็เขานะ <coughs> อ่ะ แล้วไงต่อ อู้ เรามีเวลาเหลือเยอะ <laughs> ห้าดาบค่ะทุกคน บอกเลยว่าปักหลังนี้นะ อืม ห้าดาบจริงๆ คือห้าดาบคือไพ่ของการที่แบบ มันเป็นไปไม่ได้ คือเราดี้จะชอบพูดคำนี้เลยว่าถ้าไพ่ห้าดาบคือเป็นไปไม่ได้ ด้วยจากนิสัยส่วนตัว สภาพแวดล้อม หรือกฎเกณฑ์ ต่างๆ ที่มันไม่สามารถที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันเป็นไปได้อะค่ะ แล้วจะมองเห็นว่าการ การ move on ไปข้างหน้าครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้แฮปปี้ขนาดนั้นหรอกนะ คือไม่ได้อยากเลิกหรอกนะคะ แต่ แต่มันต้องเดินอะ คือคนเราแบบว่าไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ไพ่ The Chariot ก็คือการเดินทาง เพื่อแบบต่อสู้ เอ่อ เพื่อชัยชนะ ซึ่ง มันไม่ได้มีบทสรุปว่าเราจะ ได้ออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ แต่ว่ามันมีเป้าหมายละนะคะ อัศวินถือเหรียญขึ้นมา เราจะเดินอย่างมีสติ เราจะแบบไม่ได้ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า ถ้าอยากจะบอกอะไรชาวธาตุดินไหมคะ สองไม้เท้านะคะ อนาคตระยะทางคนไกลนะคะ การรอคอย Page of Pentacles นะคะ การเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ หรือว่ามีคนมาเห็นคุณค่าคุณ หรือคุณอา อัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย มันจะมีคนเข้าหา เพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยมันอาจจะหมายถึงคนใหม่เลยก็ได้ และหมายถึงคนเก่าก็ได้นะคะ คนเก่าคนเนี้ย แต่มันจะเป็นไปในรูปแบบใหม่อย่างที่บอกว่าเดทขึ้นมาเนี่ยนะ มันคือการเกิดการจบและการเริ่มต้นใหม่ที่ พลิกโฉมนะคะ และทีนี้ไพ่บอกว่าจะมีคนมาชอบคุณมาเห็นคุณค่าคุณ เขาอาจจะ มาเปย์คุณนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ แบบมาชื่นชมอ่ะ เขาจะเข้าหาคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะมี energy ของของความเป็นเด็กอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่ารุ่นรุ่นเดียวกันแต่ไม่เน้นไป ไม่ใช่ว่าเชิง แก่กว่านะ เป็นหนุ่มๆนะคะ สายงานแบบลุยๆเนาะ สนุกไหม <laughs> ถือว่า energy ของชาวธาตุดินดีขึ้นนะคะ ในปักหลังต้องน้อมรับไว้นะ อ่ะ มีอะไรอีกไหมคะ ให้มันครบสิบนาทีไปเลยเนาะ อ่ะ ให้คุณเตรียมตัวรับมันยังไงดีกว่าเนาะ สามใบนะคะ Judgment Judgment ว่ะ The Emperor โอ้ สามถ้วย โอเค อ่า เขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนคุณ หรือถ้ามีใครให้คุณออกงานสังคมนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่านะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆ ที่แบบว่า เอ่อ ที่เขาสนับสนับสนุนเราอย่างเงี้ย ถ้าเขา เรียกไปเจอไป เฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์เนี่ย คุณต้องไปนะ นะคะใต้สำรับเป็นคิงถือเหรียญนะคะ คุณอาจจะมีโชคการเงินจากผู้ใหญ่นะคะ หรืออาจจะได้โชคความรักจากผู้ใหญ่เนาะ